สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันครับ จำได้ไหมครับ ว่าเราเคยเรียนพุทธศาสนิกชนเมื่อชั้นป.1 และป.2 เรามาทบทวนความหมายของคำว่า พุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันก่อนครับ พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง หมายถึง ผู้ที่ปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจ และมีการแสดงออกให้เห็นว่าเป็นคนดีมีประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเสมอต้นเสมอปลาย จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่ง
สมเด็จพระพุฒาจารย์มีชื่อเดิมว่าโต เกิดเมื่อพุทธศักราช 2331 ในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านเกิดที่จังหวัดพิจิตร เมื่ออายุได้ 12 ปี ก็ได้บวชเป็นสามเณรแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ณวัดอินทรวิหาร จากนั้นได้มาศึกษาพระปริยัติธรรมต่อที่วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ต่อมาได้มาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชที่วัดมหาธาตุ และได้บวชเป็นภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช 2350 ซึ่งอายุครบ 20 ปีพอดี ท่านมีความตั้งใจในการศึกษาพระธรรมอย่างมาก ทั้งพระธรรมวินัยและภาษาบาลีด้วยความขยันและอดทน จนทำให้มีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน น้องๆครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของการปฏิบัติธรรม และการแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนโดยทั่วไป จนเป็นที่เคารพและศรัทธามาถึงปัจจุบัน ท่านคิดค้นบทสวดมนต์ต่างๆมากมาย บทสวดที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายได้แก่ บทสวดมนต์คาถาชินบัญชร ซึ่งพุทธศาสนิกชนจำนวนมากใช้สวดเป็นประจำในชีวิตประจำวัน
จุดเด่นของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตอยู่ที่การแสดงธรรมเทศนา เนื่องจากท่านสามารถแสดงพระธรรมเทศนาได้ไพเราะมาก พระธรรมเทศนาที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นได้แก่ เทศมหาชาติ ท่านเทศไพเราะจนถึงขนาดว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่ 1ทรงเมตตาและรับเป็นนาคหลวง โดยอุปสมบทที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อศึกษาเล่าเรียนในวิชาต่างๆ
สมเด็จพระพุฒาจารย์โตยังคงเป็นที่เคารพศรัทธา
ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 เป็นอย่างยิ่ง
จึงได้โปรดพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และทรงให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดระฆังโฆสิตาราม ต่อมาจึงได้โปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์ แต่ชาวบ้านทั่วไปมักเรียกท่านว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตวัดระฆังหรือเรียกสั้นๆว่าสมเด็จโต สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้มรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 บนศาลาใหญ่วัดอินทรารามวรวิหาร บางขุนพรหม ซึ่งนับว่าท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเป็นเวลานานรวม 20 ปี และได้ดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพุฒาจารย์อยู่ 7 ปี มีสิริอายุรวม 85 ปี
นอกจากบทสวดมนต์และการแสดงธรรมเทศนาต่างๆแล้ว สมเด็จพระพุฒาจารย์โตยังมีคุณธรรมเกี่ยวกับพรหมวิหาร4อย่าง คือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา อีกทั้งท่านยังมีความเพียบพร้อมด้วยสังคหวัตถุ4คือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเคยสอนเคล็ดลับสู่ความสำเร็จทางธรรมไว้ว่าจะต้องมีสัจจะ คือ ซื่อตรงต่อตนเองและต่อเวลาที่กำหนด มีความอดทนเด็ดเดี่ยว จึงจะฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จได้ ท่านมีจริยวัตรที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่เป็นสามเณรมาโดยตลอดทุกวันคือ ตื่นตี 5 ไม่มีการผลัดเวลาแล้วอาบน้ำ สวดมนต์ ทำสมาธิ1 ชั่วโมง แล้วจึงออกบิณฑบาต เมื่อกลับมาจากบิณฑบาตแล้วก็จะมาตักน้ำใส่ตุ่ม แล้วจึงค่อยฉันอาหารเช้า หลังจากนั้นท่านจะพักอ่านหนังสือ แต่งตำรา บ่าย 3 โมงเป็นเวลาวิปัสสนากรรมฐานจนถึง2 ทุ่ม ท่านก็ทำราชกิจที่ส่งมาปรึกษาจนถึงตี 1จึงจำวัด นี่คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของสมเด็จพุฒาจารย์ ซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้เป็นข้อปฏิบัติประจำวันได้นะครับ จากเรื่องนี้สอนได้ว่าการสอนของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีนั้นใช้แนวคิดให้ผู้ฟังมีสมาธิหรือเกิดปัญญาในการคิดถึงการกระทำ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตยังมั่นคงในการบำเพ็ญประโยชน์ หรืออัฏฐะสามครบถ้วนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แก่ 1. ประโยชน์ตน คือท่านได้ศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉาน 2. ประโยชน์ผู้อื่น คือท่านได้นำความรู้ที่ศึกษาไปเทศนาแก่ผู้อื่น 3. ประโยชน์ทั้งสอง คือทำประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่นได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ท่านเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ได้อย่างมากเลยนะครับ น้องๆครับ ประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี มีเรื่องที่น่าสนใจที่เป็นรายละเอียดมากมาย ข้อคิดที่ได้จากจริยวัตรของท่าน นับเป็นแบบอย่างที่ดีงาม และพระคุณของท่านที่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรม รวมทั้งเผยแผ่ศาสนาให้มั่นคง นับเป็นพุทธศาสนิกชนที่เราควรเคารพบูชาสักการะ และถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าถ้าเราไม่ใช่พระสงฆ์เราจะนำตัวอย่างของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตมาปรับใช้ได้อย่างไร คำตอบคือเราสามารถนำมาใช้เป็นตัวอย่างได้ครับ เช่น น้องๆอยู่ในวัยเรียนก็ควรปฏิบัติตนอย่างมีวินัย ขยันตั้งใจเรียน รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เพียงเท่านี้ก็ถือว่าน้องๆได้นำแนวทางดีๆของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วล่ะครับ ก่อนจากกันเราไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันนะครับ มาถึงเวลาส่งท้ายกิจกรรมฉายเดี่ยวตอนข้อไหนกันแน่แล้วล่ะครับ โดยให้น้องๆตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องศาสนิกชนตัวอย่างกันนะครับ ข้อ 1 บทสวดมนต์ที่มีชื่อเสียงของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี คือบทสวดใด บทสวดมนต์คาถาชินบัญชร ข้อ 2 สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี เป็นผู้มีความรู้ทางด้านใด ด้านพระธรรมวินัย ข้อ 3 ชื่อใดเป็นชื่อที่ชาวพุทธเรียกขานสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี สมเด็จโต
ข้อ 4 ข้อใดคือคุณธรรมของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี สังคหวัตถุสี่
ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆ บทสวดมนต์ที่มีชื่อเสียงของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี คือบทสวดใด บทสวดที่มีชื่อเสียงของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี มีหลายบท แต่ที่มีชื่อเสียงมากและยังมีคนใช้ในปัจจุบัน คือบทสวดมนต์คาถาชินบัญชรนั่นเองครับ
สมเด็จพระพุฒาจารย์หรือโตพรหมรังสีเป็นผู้มีความรู้ทางด้านใดมากที่สุด สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้มีความรู้ทางด้านพระธรรมวินัยมากที่สุด เพราะมีความใฝ่รู้ในการศึกษาพระธรรมและปฏิบัติตามพระวินัยได้อย่างเคร่งครัดครับ ชื่อใดเป็นชื่อที่ชาวพุทธเรียกขานสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี สมเด็จโตเป็นชื่อที่ชาวพุทธเรียกขานสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีกันนะครับ ข้อใดคือคุณธรรมของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี คุณธรรมของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีคือสังคหวัตถุสี่ครับ
น้องๆครับ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เมื่อน้องๆได้รู้แล้ว ก็อย่าลืมนำสิ่งที่ดีไปปฏิบัติด้วยนะครับ